Tumdeedee Be Good สนับสนุนโดย ในสังคมไทยนะครับ การดูแลผู้สูงอายุถือเป็นสิ่งสำคัญ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล และกรุงเทพมหานคร จัดสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร และศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ถือเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุแห่งแรกของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เพื่อขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ที่มีมาตรฐานของประชากรนั่นเองครับ
กิจกรรมในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการสร้างโรงพยาบาลในการให้การรักษาพยาบาล การสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวสำหรับผู้สูงอายุในการที่จะฟื้นฟูบูรณะ รวมทั้งการผลิตบุคลากรเฉพาะด้านในการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุดีขึ้นมีผู้ดูแลอย่างถูกต้องตามลักษณะ ซึ่งในส่วนนี้ก็มีความเป็นไปได้เป็นอย่างยิ่งนะครับในความสำเร็จในการสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ เนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ซึ่งความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ให้ความกรุณาในการสนับสนุนในการออกฉลากการกุศล เพื่อหารายได้ในการที่จะสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งก็ทำให้กิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับและจะมีความสำเร็จสูง ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมนี้ และก็ทำให้กิจกรรมนี้เกิดความสำเร็จได้นะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยในหลายด้านนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในภูมิภาคต่างๆ อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงนั่นเองครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล Hopes ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทยครับ ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆ อาหาร 7 ชนิด ที่มีสารอาหารเป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงครับ
นี่อะไรทำฉัน เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเอ้ย
เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขล็อก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
เพราะเมียแกไง
ช่วงสารพันดี อาหารการกินเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มีผลต่อสุขภาพของเราโดยตรงนะครับ ช่วงสารพันดีๆวันนี้ขอเสนออาหาร 7 ชนิด ที่มีสารอาหารเป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงครับ มะเขือเทศให้วิตามินซี 76% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง รวมถึงปกป้องเซลล์ผิว ไม่ให้ถูกแสงแดดทำลาย เห็ดช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แครอทเป็นผักที่มีวิตามิน A สูง แครอทสุก1ถ้วย มีวิตามิน A มากกว่าที่ร่างกายต้องการ และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยป้องกันมะเร็งได้อีกด้วยนะครับ ถั่วแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยป้องกันโรคร้ายต่างๆ กระเทียมช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว เพื่อใช้ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ และช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด กล้วยมีโพแทสเซียมสูง และมีสารอาหารซึ่งช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ รวมทั้งยังช่วยป้องกันโรคหัวใจวายอีกด้วยนะครับ มันเทศมีวิตามิน A 61% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันครับ รวมทั้งมีไฟเบอร์สูง ซึ่งเป็นผลดีต่อระบบการย่อยอาหารครับ อาหารทั้ง 7 ชนิดนี้เป็นอาหารที่หาได้ง่ายและราคาไม่แพง จึงควรรับประทานเป็นประจำ หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองล่ะครับ Tumdeedee Be Good.